ไปชมศึก2ล้อกันบ้างนะครับกับการแข่งขันจักรยานในประเภทลู่ในรายการนานาชาติครับรายการนี้ที่มีชื่อว่า Asia Track Asia Cup รายการนี้จ่ายอังสุธาสาวิทนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยนะครับทำลายสถิติของตัวเองได้แต่หลังจากการแข่งขันเนี่ยก็มีอาการหัวใจเต้นผิดปกติครับ การแข่งขันจักรยานในประเภทลู่นานาชาติรายการ Track Asia Cup 2022 และรายการฉลองครบรอบ 62 ปี สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ระหว่างวันที่ 26-30 สิงหาคม ที่เวโรโดรม สนามกีฬาแห่งที่ 2 โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีวันที่ 2 ก็มีชิงชัยทั้งหมด 9 เหรียญทอง การแข่งขันรายการที่เป็นไฮไลท์อยู่ที่รายการสปรินต์รุ่นประชาชนชายที่มี TJ จ่ายอังสุธาสาวิทนักปั่นจักรยานทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองคิรินกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 18 ลงชิงชัยด้วย โดยในรอบ Time Trial 200 เมตรครับหรือว่ารอบคัดเลือกจ่ายทำเวลาได้ 10.331 วินาที ก็เป็นการทำลายสถิติประเทศไทยที่ตัวเองทำไว้
ใจมา
10.376 วินาที
นะครับ
ในการแข่งขันจักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานควีนสิริกิติ์ประจำปี 2565 สนามที่
คือไม่เชิงเต้นฤดูร้อน
3 เมื่อวันที่
ร้อน
13 สิงหาคมที่ผ่านมา
จากที่เขามาแล้วเขามาซ้อม
และหลังจากจบการแข่งขันครับจายเนี่ยเขาก็รู้สึกผิดปกติ
ก็รู้สึกว่า การปรับสภาพร่างกาย
จึงได้สั่งให้ฝ่ายแพทย์ของสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยตรวจร่างกายทันที
ที่ สนามกับไทย ก็พอจะปรับ
ผลปรากฏว่าจายมีอาการหัวใจเต้นเร็วผิดปกติ
เข้า ใช้เวลา
และเต้นผิดจังหวะ
แต่หลังจากที่ปรับมาแล้วเนี่ยระยะเวลาไม่ได้
รวมทั้งมีความดันบนตัวสูงนะครับฝ่ายแพทย์เนี่ยก็ได้นำปรึกษาเสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยานถึงอาการของจายที่เข้าข่ายเป็นอาการฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัด โดยพลเอกเดชาครับได้พิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจไม่ให้จายลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศที่จัดขึ้นในช่วงบ่ายวันเดียวกัน ก็ทั้งหมดนี้เพื่อความปลอดภัยของนักกีฬา